Wait a little bit.
แต่เขาบอกว่าเป็นเรื่องที่ดีนะครับที่ได้มีการเสริมผู้เล่นในช่วง
ไม่ว่าจะเป็นทางนักเตะเอง ผู้เล่นเองหรือทางสโมสร ประมาณ2กรณีนะครับที่คณะนี้ท่านจะให้ความช่วยเหลือให้ความเป็นธรรมทางด้าน
นักเตะเกรด A เกรดแบรนด์เนมจริงๆ แต่ว่า โดยรวมในการเล่นแล้ว คือผมว่าผมมั่นใจว่าสู้ได้ทุกทีม ครับ
เข้ามาก็เหมือนกับการเริ่มต้นใหม่นะก็เปลี่ยนแนวทางการเล่นเปลี่ยนสไตล์การเล่นใหม่ๆให้กับนักเตะนะซึ่งอันนี้ก็ต้องชื่นชมนักเตะนะเพราะว่านักเตะทุกคนก็พร้อมที่จะเปิด
อยู่แล้ว ครับ เอาละครับมีคำถามถึงทั้งสองสโมสรไหมฮะ
ได้ นักเตะต่างชาติมาก็ น่าจะเป็นแมตช์หน้าครับ เพราะแมตช์ที่ลงไปเจ็บอยู่ครับเจ็บอยู่ อีกนิดหน่อยฮะ
ได้นะเพราะฉะนั้นช่วงนี้เป็นช่วงสำคัญนะที่จะพยายามไต่อันดับขึ้นไปในอันดับที่ดี
วันอาทิตย์นี้ครับเปิดบ้านรับ BEC เทโรต้องบอกว่ามันเป็นผลพอสมควรชลบุรีเราเป็นรองแล้วนะครับแต่ก็ยังดีครับว่าเกมนี้ชลบุรีเนี่ยไม่มีนักเตะติดโทษแบนนะครับนักเตะทุกคนสมบูรณ์นะครับจะขาดก็แค่นพ
In the next 2-3 game, and after that we get more easier match, and then we can come back for sure.
ต้องให้ได้ใน 2-3 เกมต่อจากนี้เพราะว่าเป็นเรื่องที่สำคัญมากเพราะว่าเป็นเกมที่หนักสำหรับเราหลังจากนั้นเนี่ยเขาเชื่อว่าเกมต่อไปที่เราจะเจอหลัง